รัศมีโชติชเวงศักดิ์จักรีราช ผ่องโอภาสวีสติพระพรรษา ทูลกระหม่อมจอมใจ ไทยประชา พระหน่อวรารางกูลอดุลยธรรม ขอพระราชทานถวายชัยมงคล เทพพดลพรพิสุทธิรังสรรค์ เจริญพระชนกมลรัตน์ อภินันท์ มโนวันธนาภิรมย์สมพระทัย ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์